สวัสดีครับ ผมหมอต้นสวนตาแป้ง วันนี้อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมสวนทุเรียนไผ่วอเตอร์ตำบลดูนสาดอำเภอกระนวนนะครับ จังหวัดขอนแก่น วันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ 68 วันลอยกระทงพอดีนะครับ ทุเรียนแปลงนี้เป็นทุเรียนสาวนะครับ อายุ 4 ปีกับ 3 เดือน ลงปลูกเนี่ยวันแม่นะครับ เดือนสิงหา เพราะฉะนั้นสิงหาที่ผ่านมาก็คือจะครบ 4 ปีเต็มนะครับ กันยาตุลาพฤศจิกา 4 ปีกับ 3 เดือน เป็นทุเรียนที่เราจะทำผลผลิตในฤดูกาลที่ 2 นะครับ ปีที่ 2 ครั้งแรกเนี่ยทำชุดดอกให้ผลผลิตไปตอนประมาณ 3 ปีกว่าๆซึ่งใครๆก็ทักว่าเป็นทุเรียนที่ยังเล็กอยู่นะครับ อันนี้ผมคุยกับเจ้าของแปลงนะท่านปลัดศักดานะครับ บอกว่าเราทำเพื่อเราเรียนรู้ในเรื่องของการจัดการแปลงนะครับ ว่าเราจะสะสมอาหารยังไงอดน้ำกักโศกพัฒนาชุดดอกยังไงนะครับ แล้วก็พัฒนาผลยังไงนะครับ ปีแรกให้คนงานได้เรียนรู้นะครับทีนี้พอเขามีประสบการณ์ เราก็จะเริ่มทำในปีที่ 2 แล้วเนี่ยนะครับ นี่ให้ดูทุเรียนในปีที่ 2 นะครับ ก็คือเนี่ยต้นอายุ 4 ปีกับ 3 เดือนนะครับ ภายในแปลงช่วงนี้อยู่ในช่วงสะสมอาหารนะครับผมก็คือปีที่แล้วเนี่ยให้ผลผลิตมานี่ขั้วผลยังอยู่เลยนะครับผมนี่ที่ถูกตัดออกไป ระยะนี้นะครับอยู่ในระยะสะสมอาหารนะครับ ทางดินเนี่ยผมให้ใส่ปุ๋ย824ลงไปนะครับ ตอนนี้ก็คือเปิดโคนเตรียมจะกักโศกนะครับ แต่ว่ารอสภาพอากาศก็คือคาดว่าน่าจะช่วงประมาณอาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับ ถ้าปลอดฝนนะครับ ก็อดน้ำกักโศกได้เลย นี่ในระยะที่เราสะสมอาหารเนี่ยสังเกตว่าชุดใบนะครับ ใบเขาจะเดำดำเขียวดำเข้มแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก้านใบเนี่ยก้านขั้วนะครับขั้วใบเนี่ยจะเริ่มกระดกชี้ขึ้นมา จะถ่ายให้ดูแบบนี่แบบนี้เห็นไหมครับ อย่างใบนี้ นี่ขั้วใบจะชี้กระดกตั้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เห็นไหมครับ นี่ใบจะกระดกขึ้นมาแบบนี้ นี่เนี่ยฮะขั้วจะบวมเป่งแบบนี้นะครับ แล้วก็จะกระดกชี้ขึ้นมา จะเริ่มชี้ระยะเนี้ยผมให้สะสมอาหารด้วยปุ๋ยเกต10 52 17นะครับผมแต่ถ้าเกิดฝนตกชุกหนักๆมากจริงๆในบางพื้นที่ผมจะใช้3 53 17นะครับ เราจะลดไนโตรเจนลงนะครับ เหลือแค่ประมาณ3ตัวกลางก็คือ53ตัวท้าย17นะครับผม บางท่านอาจจะใช้ 0 5 2 3 4นะครับ เป็นสูตรที่ใช้กันมายาวนานนะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบใช้เพราะตัวท้ายมันสูงนะครับ เวลาอดน้ำกักโศกแล้วมันถอดใบง่าย อายุใบมันสั้นเร็วนะครับผม ถ้าใช้ 10 52 17เนี่ย จะไม่ค่อยเจอการสลัดใบทิ้งใบเยอะนะครับผม ประมาณนั้น แล้วก็อันนี้เราเช็คดูสภาพใบสภาพต้นนะครับ กิ่งเนี่ยก็คือยังแห้งไม่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวประมาณอาทิตย์หน้าเนี่ยกิ่งจะเริ่มแห้งมากกว่านี้นะครับผม แขนงในต้นถ้าไม่เยอะมากแบบนี้ผมก็ให้ปล่อยไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ต้องสอยแขนงออก เพราะว่าช่วงนี้ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเราสอยแขนงออกปุ๊บแล้วฝนตกลงมาเนี่ยมันจะกระตุ้นให้เกิดแขนงใหม่ ออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือปล่อยแขนงไว้ก่อนเลย โคนก็คือเตรียมเปิดโคนเอาไว้นะครับ เพราะว่า พื้นที่มันเยอะนะครับ500กว่าต้น เดี๋ยวคนงานจะทำไม่ทันมีเวลาคือเปิดโคนไว้ก่อน ยกเว้นบางต้นที่เรายังไม่เอาชุดดอกแบบนี้ นะครับ เนี่ยอันนี้จะเป็นต้นเล็ก พวงมณีนะครับ ยังไม่เอาชุดดอกก็คือเปิด ยังไม่ต้องตัดหญ้านะครับ เนี่ยแบบเนี้ย ยังไม่ต้องตัดหญ้า ต้นนี้เราไม่ได้เอาชุดดอกนะครับ ไม่ได้ผูกเชือกเอาไว้ แต่ต้นไหนที่เรา นี่ ผูกไว้ทำเครื่องหมายเนี่ยคือที่เราจะเอาชุดดอกนะครับ แล้วก็เตรียมเปิดโคนรอไว้เลย นะครับ แบบนี้ โอเคครับเนี่ย วันนี้เดินเช็คสภาพต้นโดยรวมนะครับ เช็คสภาพอากาศประกอบด้วย ก็คาดว่า น่าจะพ้นประมาณกลางเดือนพฤศจิกาไปแล้วนะครับ ก็อดน้ำ กักโศกได้เลย แล้วก็ เปิดตาดอกขึ้นมานะครับ ดึงชุดดอกนั่นแหละ นะครับ แล้วก็ น่าจะดอกบานช่วงประมาณพฤศจิกาธันวามกรา มกราก็ดอกบานนะครับ มกราดอกบานก็อีก4เดือน กุมภามีนาเมษาพฤษภา นะครับ ประมาณ พฤษภาก็ได้ผลผลิตแหละนะครับผมเริ่มตัดได้นะครับ ประมาณพฤษภาประมาณนั้นนี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเช็คสภาพใบก็คือจะดำเข้มเขียวเข้มดำตันแบบนี้หมดแล้วนะครับ บางใบก็จะเริ่มนี่ใบก็จะกระดกขึ้นมาแบบนี้ นะครับ เนี่ยเราจะดูสังเกตอาการจากต้นเขาเป็นหลักนะครับ ประกอบกับการให้น้ำช่วงนี้ยังไม่ต้องให้น้ำวงแคบนะครับ ก็คือให้น้ำวงปกติแต่ถ้าฝนไม่ตกก็ลดการให้น้ำ ลดลงนะครับเหลือแค่ประมาณสัก10นาที15นาทีให้หน้าดินชื้นๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับ เลี้ยงกับสภาพอากาศเลี้ยงกับสภาพฝนเขานะครับผม นี่ต้นนี้ปีที่แล้วให้15ลูกนะครับ เนี่ยขั้วที่ตัดออกไปนะครับ นี่ขั้วที่ตัดออกไปนะครับ15ลูกสำหรับต้นนี้ ตอนที่ แขวนลูกตอนอายุประมาณ4ปีก่อน4ปีอีกนะครับ3ปี8-9เดือนนะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ได้ชมในระยะต่อไปนะครับ ในระยะที่เริ่มออกดอกมานะครับ มันมีบางต้นในสวนเริ่มผุดตาดอกมาน้อยๆนะครับ แต่มันยังน้อยอยู่ยังเห็นไม่ชัดนะครับ อีกประมาณสัก2อาทิตย์เนี่ยจะเริ่มเห็นไข่ปลาตาปูชัดแล้วก็มากขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายทำให้รับชมกันนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับ สวนทุเรียนไผ่วอเตอร์ที่บ้านดูนสาดอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นครับผม สวัสดีครับ